สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีตัวเลขของเจ้ผ้าแดงมาบอกสู่ฟังครับผม ตอนแรกบ่าวหน่องว่าแต่แม่นความฝัน บ่แม่นครับ บ่แม่นความฝัน อันนี้คือ เรื่องจริง ที่บ่แม่นความฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างก็คือว่าที่บ่าวหน่องบอกตลอดนะครับเนาะขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับส่วนตัวเลขมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติครับ ผู้ใดมักก็ซื้อไว้ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้นะครับเนาะบ่ว่ากันเอาไว้ถ้า เบิ่งคู่กันกับคลิปอื่นๆที่บ่าวหน่องลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะหรือว่าได้เลขมาถ้าเลขมันตรงกันถ้าเลขมันตรงใจก็ให้ซื้อไว้ครับผม เจ้ผ้าแดงครับ เพิ่นก็เป็นคนหนึ่งที่ ค่อนข้างจะถูกหวยบ่อยครับ บ่ว่าจะเป็นเลขไทยบ่ว่าจะเป็นเลขต่างประเทศ และเพิ่นก็ถือซุมื้อ มื้อละ2รอบมื้อละ3รอบแล้วแต่เพิ่นสิเล่นแต่ว่าเล่น ตัวรอบใดเพิ่นก็ถือรอบนั้น เพิ่นผู้หนึ่งที่มี ใจศรัทธาในตัวหลวงปู่ และเพิ่นก็บูชาตะกรุด หนุนดวง เงินล้านนำบ่าวหน่องไปประมาณ ถ้าจำบ่ผิด ประมาณ3รอบ รอบละ 3-4 ดอก บ่าวหน่องก็ยังเคยถามอยู่ว่าเป็นหยังเจคือเอาไปหลายแท้ มันเห็นผลเพิ่นว่า ตะกรุดเห็นผล ญาติพี่น้องก็เลยอยากได้ ก็เลยต้องเอา ไปแบ่งกันให้พี่น้องได้มีสู่ผู้ได้มีนำกันสู่ผู้สู่คนเพิ่นว่าจั่งซี้ เพราะบัดนี้ วันพระที่ผ่านมา เพิ่น เอาตะกรุด ไปห้อยใส่รถ นะครับเนาะเอาตะกรุดไปห้อยใส่รถเมื่อนั้นเป็นวันพระนำเพิ่นก็เลยถอดตะกรุดน่ะ เอามายกขันห้า เพื่อจะบูชา พอบัดนี้ พอบูชาตะกรุดแล้วปึ๊บ เพิ่นก็เลย เอาตะกรุดน่ะไปห้อยไว้ในรถคือเก่า พอตกบ่ายมาค่อนข้างจะ ใกล้สิค่ำแล้วล่ะนะตกบ่ายมา มีเรื่องแปลกๆเพิ่นว่าจั่งซี้นะบ่าวน้อง มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นให้เจ้ ต้องคิดเพิ่นว่า บ่าวน้องเลยว่า มีเรื่องแปลกอีหยังว่าซั่น รอบแรกเด้อมื้อเดียวกันเด้อเพิ่นว่า รอบแรก อยู่ดีๆ เสียงแตรรถมันก็ดังขึ้น เพิ่นว่าซี้นะ เสียงแตรรถมันก็ดังขึ้น โดยที่บ่ทราบสาเหตุเพิ่นว่า เสียงแตรรถมันดังขึ้นปิ๊ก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  เพิ่นว่า มันก็ บ่ฮู้สาเหตุว่าเป็นหยังก็บ่ได้คิดหยัง ก็คงคิดว่าอาจสิเป็น อัน พวกกันขโมยมันค้างด้วยอิหยังจักอย่างเพิ่นก็คิดจั่งซั้น พอบัดนี้มาแปลกรอบที่สอง เพิ่นเห็นหลานน้อยเพิ่น ยืนไหว้รถอยู่ หลานน้อยเพิ่นก็กำลังเว้าเป็น แล้วก็กำลังเว้าได้ต่อความกัน บ่าวหน่องก็บ่ได้ถามว่าหลานน้อยเพิ่นจักขวบ แต่เพิ่นบอกว่ากำลังเว้าเป็น กำลังเว้าได้สี่ห้าคำต่อกัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ยืนไหว้รถอยู่ เพิ่นว่า ยืนไหว้รถอยู่ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าอยู่ ก็แปลก ก็ซอมหลานอยู่เด้ เพิ่นว่า ซอมหลานอยู่ว่ามันเป็นอีหยัง มันคือจั่งได้ไปยืนไหว้รถ พอบัดนี้เพิ่นก็เลยถาม อันหล้า เป็นหยังหนูคือจั่งได้ไปไหว้รถ ถ้าเว้าเป็นภาษาไทยเนาะว่า หนูทำไมได้ไปไหว้รถล่ะลูก เพิ่นว่า เพิ่นก็เว้ากับหลานเนาะ ทำไมหนูไปยืนไหว้รถล่ะลูก บัดนี้หลานเพิ่นก็บอกว่า เห็น เห็น เพิ่นว่า เห็น เพิ่นก็เลยบ่ทันปากเด้ เพิ่นว่าเห็น เจ้ผ้าแดงว่า เห็นหยังน้อ ว่าซี้ เพิ่นก็เลยลองถามหลานว่า เห็นอะไรล่ะลูก พระนั่งรถ พระนั่งรถ เพิ่นว่าซี้นะ พระนั่งรถ แล้วหลานก็ซี้ไปในรถ พระนั่งรถ พอเว้าแล้วปุ๊บ หลานเพิ่นก็ ดีจ้า ดีจ้า เพิ่นว่า เจ้ขนลุกเบิดเลยเด้ เพิ่นว่า เจ้ขนลุกเลย เฮ้อ เอาละเนาะ ว่าซี้ ปู่มาเฮ็ดให้อันหลานน้อยเห็นบ่ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง บ่าวหน่องก็เลยว่า เจ้ได้บอกหลานอยู่บ่ ลาวว่าลาวบ่ได้บอก ลาวก็เลยบอกว่า อ๋อ ปู่มาคุ้มครองลูก เพิ่นว่าซี้นะ ปู่มาคุ้มครองปกปักรักษาลูก เพิ่นว่าจั่งซี้ พอเว้าแล้วเพิ่นก็ยังว่าดีจ้า ดีจ้าอยู่บ่เซาเด้ บัดนี้ก็เลย นี่ล่ะ เพิ่นว่ามันก็เลยกลายเป็นเรื่องแปลก เพิ่นว่า ในมื้อเดียวกันล่ะที่เจ้ยกขันห้าปู่นั่นล่ะ แล้วก็มารอบแรกนั่นว่าเสียงแตรรถมันดัง อันนี้ก็บ่ได้ผิดปกติอิหยัง ที่ผิดปกติเลยคือ รอบที่สองนี่ล่ะ หลานน้อยมาหวัดดีจ้า หวัดดีจ้าอยู่นี่ล่ะ เจ้ก็เลยว่าสิซื้อทะเบียนรถคันนี้อีกรอบว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นให้โชคไปแล้วรอบนั้น รอบที่ผ่านมาก็คือ 59 เคยให้เลขมาแล้ว 59 นะครับเนาะ ทะเบียนรถเจ้เพิ่นนะครับเด้อ 7509 7509 อันนี้คือเลขทะเบียนรถคันที่หลานน้อยเห็นหลวงปู่สวงนั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าเป็นหลวงปู่สวงแล้วเนาะ เพิ่นว่า แนวเพิ่นว่า แนวเห็นพระเพิ่นว่า เจ้ก็บ่ได้คิดหาไผแล้ว เจ้ก็คิดหาแต่หลวงปู่สวงว่าซั่น ลองนะครับเด้อ 7509 อันนี้คือทะเบียนรถเจ้ผ้าแดงครับ บ่าวหน่องก็เลยถามว่าเจ้ซื้อตัวใดไว้แน่ ลาวก็ว่าลาวซื้อเด้อ บ่าวหน่องสิบอกเด้อ เลขที่ลาวซื้อไว้เด้อ 759 ตัวเก่า 759 แล้วก็ 097 อันนี้คือเจ้ผ้าแดงเพิ่นซื้อไว้ 097 590 590 097 097 กับ 590 อันนี้เลขสามหาง ที่เจ้เพิ่นมัก เพิ่นว่า ก็ลองเบิ่ง เพื่อเฮามักไปนำกัน เพื่อเฮามักไปกับเจ้เพิ่น คันบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากัน ลองเบิ่งครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 ครับผม เจ้ผ้าแดงครับ เกิดเรื่องปาฏิหาริย์ให้เห็นแล้วเพิ่นว่า หลานน้อยเพิ่นว่า หลานน้อยเห็นพระนั่งอยู่ในรถว่าซั่น ลองเด้อ มักบ่มักอะพิจารณาเอา งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 ครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิหาตัวเลข เอาตัวเลขลงให้ฟัง เมิดสู่ผู้สู่คน ทั้งพ่อสุบรรณ พ่อสำเริง แม่ศรี แม่วาด ผู้เพิ่นฝันดี ผู้เพิ่นมีโชคอยู่ตลอด แล้วก็น้องหลา น้องหลานี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นฝันเอง หรือว่าแม่เพิ่นฝัน เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ คุยกันแล้วล่ะ สองสามความ แต่ว่ายังบ่ทันได้ตัวเลขมา ก็มีแต่ว่าได้เลขมาแล้ว เพิ่นว่าซี้นะ แม่เพิ่นซื้อเลขไว้แล้ว แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นฝันเองหรือว่าแม่เพิ่นฝัน เดี๋ยวจั่งมาคอยติดตามเนาะครับเนาะ งวดนี้ครับ เจ้ผ้าแดงนะครับเนาะ ทะเบียนรถเจ้เพิ่น 7509 ครับ ตอนแรกว่าแต่แม่นความฝัน ผัดบ่แม่นตัวนี้ว่าซั่น ก็ลองคิดพิจารณาเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ตะกรุดหนุนดวงเงินล้าน ก็มี บ่าวหน่องยังมีให้บูชาอยู่นะครับ แล้วก็พระหลวงปู่ ก็มีทั้งทันหลวงปู่ แล้วก็บ่ทันหลวงปู่ บ่าวหน่องก็มีให้บูชานะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ แอดไลน์บ่าวหน่องมา ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 67 สวัสดีครับ